สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่อง /อีสานพลัดถิ่น เจนจิ channel ครับผม มาครับ เพื่อนๆ ซุปหน่อไม้ครับมื้อนี้ครับ ผักเฮาก็มีมะเขือมะแตง มะระผักชีผักกาดครับผมครับพี่น้องคือเก่าอยู่หอพักคือเก่า <laughs> มาครับพี่น้องมื้อนี้ข้าวเหนียว10 บาทครับพี่น้อง <laughs> แซ่บๆเหมือนกันครับเพื่อนๆมากินข้าวนำกันเด้อครับผม มา แจ่วปลาร้า ของหมัก แซ่บๆกันครับ เสียงดังความคิดเลยเด้อใส่ถุง <laughs> ขาดล้างถ้วย <laughs> ขาดล้างติ๊บ อยู่หอพักกับแบบนี้แหละครับ อยู่ผู้เดียวเนาะ สายโสด จัดไป อาหารบ้านเฮาอยู่หอพักนี่ก็นานๆได้ครับ อยู่พระราม2ครับ ก็จะได้ กินแบบนั้น นอกจากไปหาเจอนะครับนอกจาก แซ่บคือเก่าครับ ผักหลาย ขมอำลำ ผักปลูกเองครับ ปลูกใส่กระถางอยู่ชั้น 3 บ่แม่นปลูกหรอก ผมเอาเม็ดมันมาหว่าน ผักบูรพา มันละเกิดบัด <laughs> หว่านใส่กระถางไว้ ซุปหน่อไม้เนี่ยต้องกินกับยอดหมากสังเนาะครับพี่น้อง เผ็ด แซ่บๆนำกันครับเพื่อนๆ ข้าวเปาะ แซ่บอีหลี แซ่บจนบ่ปากบ่ติง <laughs> มันอ่อน มันเลยคลุก ผมหว่านมันเลยเป็นแหนงน้อยๆขึ้นมานะครับ ผมบ่ได้ซ้ำนะ ผมหว่านเอา กินข้าวครับ <laughs> แซ่บคือเก่า ส่ำนี้แหละครับ